สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อสี่ข้อห้านะครับผมให้หัวข้อว่าความจริงเกี่ยวกับคนชั่วนะครับพระคัมภีร์ในสองข้อนี้ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ทำชั่วใส่ใจฟังปากที่เลวร้ายและคนมุสาก็ให้ความสนใจแก่ลิ้นหายนะผู้ที่เหยียดหยามคนยากจนก็ดูถูกพระผู้สร้างของเขาผู้ที่ยินดีกับเมื่อเกิดภัยพิบัติแก่คนอื่นต้องถูกลงโทษ จากพระคัมภีร์ตรงนี้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับ ความจริงเกี่ยวกับคนชั่วสี่ประการด้วยกันครับอันที่หนึ่งคนชั่วจะสนใจสิ่งชั่วครับพระคัมภีร์บอกว่าคนชั่วใส่ใจคำว่าใส่ใจสิ่งจากปากที่เลวร้ายนะครับคำคำนี้ มาจากคาชับนะฮะซึ่ง เป็นภาพของสัตว์ที่หู มันชูหูขึ้นนะฮะหูชันขึ้นเพื่อจะตั้งใจฟังนะครับหรือคำว่าสนใจ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์เปรียบเทียบเหมือนกับสัตว์ที่เอาหูตั้งชันขึ้นมานั่นเนื่องจากว่า มันไม่ใช่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ครับมันเป็นพฤติกรรมของสิ่งที่ชั่วร้ายดังนั้นเองกันหนุนน้ำใจเราว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับไม่ทรงปรารถนาให้เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ใส่ใจกับสิ่งชั่วคนชั่วสนใจสิ่งชั่วแต่ส่วนเราเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าต้องการให้สนใจอะไรครับมันเป็นคำเดียวกันที่ใช้ในพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสองพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชาและเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือและที่จะเชื่อฟังคำคำนี้แหละครับคำว่าเชื่อฟังในที่นี้ก็คือการเชื่อฟัง ในพระสุรเสียงของพระเจ้าพระองค์ต้องการให้เราเชื่อฟังสดับฟังพระองค์เจ้าคนชอบธรรมควรจะใส่ใจกับพระวจนะของพระเจ้าขณะที่คนชั่วสนใจสิ่งชั่วประการที่สองนะครับพระคัมภีร์บอกว่าคนชั่ว คนทำชั่วใส่ใจ ฟังปากที่เลวร้ายหมายความว่ามันอยู่คู่กันใช่ไหมครับคนมุสาสนใจลิ้นหายนะหมายความว่าคนชั่วก็สมาคมกับคนชั่วครับอันที่หนึ่งนะคนชั่วสนใจสิ่งชั่วอันที่สองนะฮะเหมือนกับผีเน่ากับโลงผุแล้วครับที่อยู่คู่กันคนชั่วก็ฟังสิ่งที่มาจากคนชั่วคนมุสาก็สนใจลิ้นหายนะ เขาจะสมาคมกัน พี่น้องที่รักครับบุคคลใดก็ตามที่มีแนวโน้มแบบเดียวกันก็มักจะมีการสมาคมกันและกัน เช่นเดียวกันนะครับในเวลานี้เราก็รู้ว่าเราไม่ควรจะอยู่สมาคมกับคนประเภทนั้นเพราะอะไรครับเพราะพระคัมภีร์ได้บอกกับเราบอกว่า เราไม่ควรจะนั่งอยู่ในที่นั่งของคนอธรรม นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ยเนี่ยนะครับเราไม่ควรจะสมาคมกับเขาดังนั้นเองเนี่ยครับต้องเลือกนะฮะ ว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบไหนอันที่สามนะครับก็คือคนชั่วจะดูถูกพระผู้สร้างครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า คนเหยียดหยามคนยากจนก็จะดูถูกพระผู้สร้างแน่นอนว่าความสำคัญระหว่างความการดูถูกคนยากจนกับดูถูกพระผู้สร้างมันมันคนละเรื่องกันเลยครับแต่มันเกี่ยวข้องกันตรงที่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเหยียดหยามคนยากจน ไม่ให้เกียรติคนยากจนเท่ากับดูถูกพระผู้สร้างเพราะพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งนั้นล้วนงดงามดังนั้นเองถ้าเราเองดูถูกคนยากจนเราก็ดูถูกพระผู้สร้างถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาก็ไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าด้วยเหมือนกับพระคัมภีร์บอกว่าทำกับคนเล็กน้อยก็เหมือนกับทำกับพระองค์ด้วยอันที่สี่คนชั่วต้องถูกลงโทษพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ยินดีเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นกับคนอื่นจะต้องลงโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นคนชั่วที่ฟังคำชั่วคนมุสาที่สนใจลิ้นหายนะคนเหยียดหยามที่ดูถูกคนจนและ มันจะรวมไปถึงคนที่ยินดีเมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นกับคนอื่นคนเหล่านี้จะถูกพระเจ้าลงโทษครับเพราะอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าหว่านอะไรลงจะเก็บเกี่ยวผลอย่างนั้นขอพระเจ้าให้เราตระหนักถึงความจริงเกี่ยวกับคนชั่วแบบนี้ครับพระเจ้าอวยพรครับ